สวัสดีค่ะ วันนี้แอนจะพามาดูวิธีการทำสายกระเป๋านะคะ ตัวกระเป๋าถัก ถ้าเราได้ใช้ตัวสายกระเป๋าสำเร็จรูปก็จะทำให้ดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นสายกระเป๋าสำเร็จหูถือนะคะ เป็นแบบลักษณะตอก ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นลักษณะที่เป็นห่วง ซึ่งเราสามารถที่จะถักโครเชต์แล้วก็ใช้เย็บปกติได้ไม่จำเป็นต้องตอกนะคะ ลักษณะของหูลักษณะถัดไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของหูไม้ เป็นแบบไม้สำเร็จอาจจะมีพิมพ์ลายแล้วแต่ลวดลายที่เขาแกะสลักมานะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นลักษณะของสายถัก ซึ่งเป็นสายถักที่นิยมถักกันนะคะ แล้วก็ใช้ตัวครอบปลายสาย จะมีสีเงินสีทองเลือกตามความเหมาะสมนะคะ ลักษณะถัดไปจะเป็นลักษณะของฝากระเป๋าสำเร็จนะคะ ซึ่งจะมาพร้อมสายสะพายแบบปรับได้ หรืออาจจะเป็นสายสะพายไหล่แบบใบแดงนะคะ ซึ่งลักษณะการตอกจะยึดติดด้านหลังกับตัวชิ้นกระเป๋าอะค่ะ ซึ่งเวลาเปิดอาจจะเป็นฝาเปิดแบบลักษณะต่างๆ เราก็สามารถดีไซน์ออกมาให้มีลักษณะที่แตกต่างกันได้นะคะ ขั้นตอนการที่เราจะตอกสายกระเป๋าติดกับตัวชิ้นกระเป๋าถักนะคะ เราก็ดูที่รูตำแหน่ง เราอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึง จากรูที่เขาเจาะมาให้ก็ได้ รูที่เจาะมามันจะเป็นรู1รู แต่เราอยากได้ความแข็งแรงที่เพิ่มมากขึ้น เราก็ทำเป็น2รูก็ได้นะคะ แล้วเราก็ยึดติดกับตำแหน่งที่เราจะต้องการที่จะยึด เราก็ใช้ตัวของเหล็กแหลมนะคะ เป็นตัวนำเพื่อที่จะแทงไปหาตำแหน่งที่เราต้องการด้านของด้านผ้าได้ เราก็เจาะลงไปนะคะ พอเราเจาะลงไปแล้ว เราก็เอาตัวของขาหมุด ให้ขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เสร็จแล้วเราก็เอาตัวปลายสายกระเป๋า วางลงไป แล้วก็ปิดด้วยหัวของหมุด กดเขาเข้าไป โดยประมาณนะคะ แต่เราสุดท้ายเราต้องใช้อุปกรณ์ในการตอกย้ำเพื่อให้มันแน่น อันนี้คือเราได้ประกอบเอาไว้คร่าวๆนะคะ อีกอันนึงก็เหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ เมื่อเรา ประกบหมุดได้ทั้งตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการตอกนะคะ เราก็ใช้ตัวฐานรองตอกวางด้าน หลัง ของหมุดด้านหลังให้มันตรงกันนะคะ ตรงกับหมุดที่เราต้องการจะตอก เสร็จแล้วเราก็จะใช้หมุดตัวย้ำ ที่ลักษณะเป็นหัวแบนเหมือนกับตัวหมุดที่เราใช้นะคะ ขนาดมันต้องได้พอดีกัน แล้วเราก็ประกบอย่างนี้ เราไปวางที่พื้นแล้วเราก็ใช้ค้อนตอกแรงๆสักประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะ ลักษณะการตอกเราก็จะใช้ค้อนเนี่ยตอกลงไปด้านบนของตัวย้ำหมุดนี่ได้เลยนะคะ กดลงไปแรงๆสัก5ครั้งค่ะ อ้าว เรามาดูกันนะคะ เมื่อเราตอกกระเป๋าเสร็จแล้ว หูกระเป๋าเนี่ย มันก็จะแข็งแรงขึ้น ลักษณะของหูกระเป๋าทั้ง4ด้าน ซึ่งการตอกหมุดมันทำได้ง่ายและรวดเร็ว ถ้าช่วงแรกอาจจะไม่ชำนาญ แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆความชำนาญก็เกิดขึ้น ซึ่งการตอกหมุดเนี่ยทำให้งานเราเสร็จเร็วขึ้น เราไม่ต้องมานั่งเย็บให้สีด้านเท่ากัน ให้สีด้านมันสวยงาม แต่ลักษณะการตอกเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกขนาดหมุด ขนาดความหนาของผ้าให้เหมาะสมแล้วเราก็ตอกหมุดได้อย่างรวดเร็วขึ้น สวยงามขึ้น
สุดท้ายนี้เรามาดูอุปกรณ์พวกปากกระเป๋าสายกระเป๋าฝากระเป๋าแบบต่างๆ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตอกการเจาะนะคะ ตัวอุปกรณ์เนี่ยจะมี หลากหลายนะคะ ทั้งแบบ หูสั้น หูยาว หูสะพาย อาจจะเป็นหนังกลม หนังแบน หรือจะเป็นปากกระเป๋าปิ๊กแบ็คไซส์ต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบ ใหญ่ขึ้นมา ไม่ใช่เป็นปิ๊กแบ็คเล็ก อันนี้จะมีหูหิ้วถือมาด้วยนะคะ ก็แวะเวียนมาชมได้ที่หน้าเว็บไซต์นะคะ